สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาฝึกอ่านคำที่ใช้สระอือกันค่ะ ค่ะ มาดูคำแรกค่ะ สออะสะ ดออือดือ สะดือ คำที่สองค่ะ มออือมือ ถออือถือ กอรออะกะ พออือพือ กระพือ ไปค่ะ หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ กออิงอกิง กิงไม้โท กิ้ง กออือกือ กิ้งกือ ฮออือฮือ ฮออาฮา ฮือฮา ค่ะ คำนะคะ ซออือซือ ซือไม้โท ซื้อ ขอองอของ ซื้อของ ต่อไปเรามาดูคำที่ใช้สระอือแบบมีตัวสะกดนะคะ เมื่อนักเรียนน่ะผสมสระอือกับคำที่มีตัวสะกด ออ่างจะหายไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้หนูอ่านสะดือถูกไหมคะ สออะสะ ดออือดือ ออ่างยังอยู่ เนื่องจากว่าไม่มีตัวสะกดนะ มีแต่สระอืออย่างเดียว สะดือ แต่ต่อไปนะ รูปนี้ ดื่ม คุณตากำลังดื่มอยู่นะคะ เดิมทีดออือดือใช่ไหมคะ สะดือ แต่ตอนเนี้ยดื่มมันมีตัวสะกดเป็นแม่กลม เราจะอ่านออกเสียง ดออือมอ ดื่ม ดือไม้เอก ดื่มนะคะ ออ่างหายไปแล้วนะคะ ออ่างของสระอือตัวนี้หายไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ยอ อือ นอ ยืน ออ่างหายไป มีตัวสะกดมาแทนที่นะคะ ต่อไปค่ะ ฟอ อือ นอ ฟืน ออ่างหายไปค่ะ เอาตัวสะกดมาแทนที่นะคะ เป็นฟืนค่ะ ต่อไปค่ะ ปอ อือ นอ ปืน ออ่างหายไปค่ะ แล้วก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดมาแทนที่นะคะ ตอ อือ นอ ตืน ตืนไม้เอก ตื่น ตื่นค่ะ สระออ่างหายไปแล้วนะคะ เอาตัวสะกดมาใส่แทนนะคะ ตัวนี้มีวรรณยุกต์ด้วย ต่อไปเป็นควบกล้ำนะ ลองดูซิสระอือทำยังไงล่ะ ควบกล้ำก็คือกอไก่ รอลิงนะคะ อ่านควบกัน กอ รอ อือ กอ รอ อือ กอ รอ อือ นอ กืนนะคะ ต่อไป ผอ อือ นอ ผืน ผืนไม้เอก ผื่น นักเรียนดูรูปมันมีลักษณะคนกำลังคันนะ ต่อไป รูปนี้ ลอ อือ นอ ลืน ลืนไม้เอก ลื่น โอเค เดี๋ยววันนี้ทำแบบฝึกหัดนะ แบบฝึกหัดให้เติมคำลงในบริบทนะคะ รูปภาพจะอยู่ในนี้ แต่ว่าในหนังสือในแบบฝึกหัดสมุดที่จะให้ทำเนี่ยไม่มีรูปนะคะ ให้หนูเนี่ยเอาคำเหล่านี้หรือสลึมสลือ ฮือฮือ กระบือ ไปเติมลงในคำที่กำหนดค่ะ อย่างเช่นข้อที่ 1 นะคะ เป็นรูปเด็กนะ ทำหน้าเบะๆ น้องร้องไห้ แล้วก็จุดๆๆ ใช่ไหมคะ ให้เอาคำเหล่านี้มาเติมนะคะ ส่วนในแบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้หนูจดลงไปเนี่ย ไม่มีรูปภาพนะคะ มีเฉพาะข้อความนะคะ ให้หนูเลือกคำเหล่านี้มาเติมค่ะ